อ้ามึงดอกบัวพี่น้อง อยากได้อยากได้อยากได้ ตาม โดด <laughs> แยมตีนทีบอีกเจย ตึงขึ้นเข้ามา อู้แตกสดๆแหมหลังนี่คือหลายแค่บ่ได้ เอา มาเบิ่งเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง ไปคักคัก นะป้าดได้เป็นถ้วย อืมสุดยอด เอา แตกสดๆเลย ชึงชึง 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 มาพี่น้องไปมาใส่กุ้งมานี่ นี่เราใส่อยูสะเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> อ้าวอันนี้ทางจอมมันก็ขาดออกบัดนี้ กุ้งสิบ่ออกเบิด เหยื่อคือเก่าหั่นล่ะ อาหารปลาดุกน้อยกับอัน ห้ำแล้วก็ ปลาแดก เราปรุงชะนี้เรียบร้อยแล้วเราก็มีแต่มากางใส่อย่างเดียว บางคนว่าใส่จมบ่เข้าน้อยแน่นอนใส่จมแหละเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อยใส่มาหลายเทื่อทั้งจมทั้งฟู เข้า เบิดแบบใดก็ได้ กุ้งนี่ใส่จมเพิ่นว่านะ ป้าหอยเชื่อ <laughs> มันใหญ่ กุ้งนะใส่จมปลาซิวใส่ฟู ใส่มา หลายเตี้ยแล้วนับครั้งบ่ถ้วนเลย ลงไป เอา <laughs> ตีลังกาย มันบ่เสมอในพื้นนะ ต้องมัดดอกเพราะมันบ่ได้ไหลไปใส่ โอ้โอ้ขึ้นก่อน อึ๊บ มา อ่ะพี่น้องหลังที่สองอ่ะ อึ๊บ มันก็มีเหยื่อเก่าผมเลยขาวๆใส่น้ำกันเลย หกคักหญ้าก็ได้ โอ้ย <laughs> มาหลังที่สาม อันฝนตกใส่น้ำมันจะ ขึ้นสูง ลึกเนี่ย หลังสุดท้าย ใส่สี่หลังนี่ก็เหลือกินแล้วบางคนว่า ใส่น้อยโพดเขาใส่เศร้าสามสิบหลังโว้ย เจ้าเบิ่งตุ้มกุ้งคอยปากกใหญ่เศร้าสามสิบหลังจะบ่ได้เป้เมื่อ เขาบ่ได้ใส่ขายเนาะเขาก็ใส่น้อยเนี่ยท่านี้ก็ยังเหลือกินแหละถ้าใส่หลายไปแล้วมันจะมาหาบโคนเมือง ใส่เค็ม มา พี่น้องเขาใส่แล้วแล้วเนาะสี่หลังคือเก่าหั่นล่ะบ่ต้องเอาหลวงหลายเอาหลายแล้วมันสิกินบ่เบิด บ่ได้ใส่ไปขาย ไปมื้ออื่นเขาก็สิพามายามคือเก่าล่ะไปเมื่อบัดนี้ค่ำละเดี๋ยวสิไปเก็บผักกันจองเมื่อนำนี่งามๆพี่น้องเอ้ย ไปโดโด้ได้ไหม ใจลืมบ่เห็นทาง เครื่องแบบ อ้ายยังมีบ้าง มาบ่พลัง ยันนางร่างใจ มาพี่น้องพามายามตุ้มกุ้งเนาะ ว้ามึงดอกบัวพี่น้อง อยากได้อยากได้อยากได้ตาม โดด <laughs> มันแยมตีนถีบอีกเจย เอามันเอาใส่อยู่มังนี่เนาะตุ้มกุ้งเนาะ หลังหลังแรก อ๋อดอกบัวคืองามแท้ดอกนี่ กำลังบาน ดึงขึ้นมา อ๋อกุ้ง จะตัวงามๆ อุ้ยใสกิ้งลิง มาพี่น้อง นี่ นี่ เห็นไหมนะ อุ้ย ตัวใหญ่ๆเอ็ดกุ้งเต้นเนี่ย อัน <laughs> หนวดมันปากปาก พังแล้วบ่ดิ กดบ่ลง อืมพี่น้อง ถ้าใส่อยู่ในซานะมันจะกุ้งล้วนๆมันจะบ่มีอหย่างป่นมันจะบ่เปื้อน กุ้งล้วนๆถ้าใส่ใน ในหนองนะมันจะมีพวกหอยพวกปูอย่างเข้าหลาย แต่เราก็ใส่หม้องใดมันก็ได้หั่นแหละแต่หม้องนี้มันสะอาดสุดแล้วนะมันจังบ่ซ่อมยากไป หลังต่อไป หลังนี้บัด อู้หน่อยไหม อืมพี่น้อง เอาชุเลยนะตัวนี้แหละเอามาจี้มา อืม ดึงขึ้นมา นี่ป่ะ นู้หลังนี่ <laughs> มีอยู่บ่หลายมีปลากระเดิดบ่ มีบ่หลาย อ๊บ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  หลังที่สาม ดึงขึ้นมา โอ้แตกสวดๆแหมหลังนี่คือหลายแค่บ่ได้ เอา มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งเบิ่ง ไปคักคักคัก นะปาดได้เป็นถ้วย อืมสุดยอด เอา ดิ แตกสวดๆเลย อือหือ นี่พี่น้อง มันเป็นถ้วยเลย โอ้หลายค่ะ กุ้งคืองามค่ะมันจะตัวใสๆงามๆบ่ตุยจักตัว นี่แหละใส่อันกุ้งนะใส่ใส่จมเขาว่า ตายอุ้ย จะตายอยู่ไสนี่ตัวอย่างให้เบิ่งเลย ต่อไป หลังสุดท้าย หลังที่สี่ ดึงขึ้นมา เอ้าฝั่งนี้คือมีปลาซิว ปลาซิวลายก็กุ้งหลังนี้ อ๋อมีแต่ปลาซิว ดูดิ อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ยอมมึงนี่ ปลาซิวหลายหลังนี่โอ้ยมันขาดมึงเลย เป็นหูจกบ้งอยู่นี่ อืมมันขาดเนาะ ไม่ได้ซ่อมล่ะเอ้า ไป เมื่อเบิ่งดูเหือนอยู่จังสิเห็นชัด อืม ปลาซิวกับกุ้งปนกัน ไปพี่น้องมาเบิ่งดูเหือน หนัก มาพี่น้องมาฮอดเหือนละ มาเบิ่งดู หลังลายหลังน้อยบางหลังก็ขาดลอยออกพร้อม ปลวก บัดนี้หลายคักบัดนี้ อืม แตกสวดสวด บาดิโท หลังเดียวนี่ ก้อยอิ่มสามคน <laughs> พลึกเลย ปานนั้นที่ใช้ชิปสาวหลังเนาะ เอาอัน เอามากับบร้อนผู้ใดใช้ชิปสาวหลัง อ่าหลังนี้ ปลวก อืม แต่กุ้งไม่แต่ตัวงามๆบ่มีตุยจักตัวถ้าว่าถ้าว่าไปว่าอันใจอันจมแล้วมันตุยนะเป็นน้ำเหยื่อเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นน้ำใจจมนะ ก็จะวัน เป็นน้ำเหยื่อที่เขาผสมมานะ ผสมอย่างแน่นะ ถ้าเราใส่บ่บ่บ่ตุยเลย เอา ปลากระเดิด ปลากระเดิดปีนี้หันบ่หลายจักไปใส่ปีกายนี่หลายๆเข้าตุ้มกุ้ง มาสุดท้าย สุดท้ายนี่ปลาซิวหลายหลาย ปลาพี่เต็มอยู่ปลาซิว อืม เอาพี่น้องมาเบิ่งหน่อย โพดดอก โอ้ย กุ้ง เอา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 ฟงออกแล้วเอ้ยมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปก้อยไปตำเด้อ โพดเหลือคัก บ่ต้องซื้อ ไปใส่เอาอยู่หนองก็ได้ใส่อยู่สระก็ได้มีทุกหมองกุ้งธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงพี่น้องเอ้ยหลายแห้งอยู่นำให้หนาก็บ่กันหลายเด้อที่จะเพียวใส่เบ็ดมันกินเหยื่อเบ็ดจะเพียวเห็นตาแดงๆหลายแท้ อะ ถ้าติดตามคลิปต่อไปนะว่าเราจะเฮ็ดเมนูใด ถ้าเบิ่งอันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้มันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี